ครับผมสวัสดีครับผมสวัสดีวันที่ 4 พฤศจิกายนนะครับพศ 2567 นะครับผมมาพบกับร้านรามสูร chanal นะครับผมร้านอยู่ติดโรงเรียนบ้านนายมนะครับอำเภอสนมจังหวัดสุรินทร์นะครับหมายเลขโทรศัพท์ 0894064695 นะครับทางร้านของเราไม่มีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับเฉพาะท่านที่สะดวกโอนนะครับหรือว่าจะเข้ามารับเองที่ร้านเท่านั้นนะครับผมท่านไหนต้องการมารับสินค้านะครับผม แนะนำนะครับให้ท่านโทรเข้ามาก่อนด้วยพี่น้อง 0894064695 นะครับผม ร้านเปิดนะครับผมเปิดให้บริการ 8 โมงเช้านะครับถึงบ่าย 3 โมงเย็นนะครับท่านไหนจะเข้ามานะครับผมรบกวนเข้ามานะรบกวนโทรเข้ามานิดนึงนะครับเผื่อ ไม่อยู่ร้านเผื่อไปส่งของนะพี่น้องจะได้ไม่เสียเวลาตรงนี้นะครับส่วนท่านไหนที่สั่งของออนไลน์นะครับผมขอนะครับท่านที่สะดวกนะครับผมโทรหรือว่าทักไลน์มาเท่านั้นเด้อพี่น้องนะครับผมช่องทางเฟซนะครับผมพี่น้องไม่แนะนำนะครับผมเผื่อไปเจอเฟซปลอมนะครับไปเจอ มิจฉาชีพนะครับพี่น้องจะเสียโอกาสนะครับเสียตังค์ฟรีเด้ออันนี้ฝากไว้นิดนึงนะครับขอท่านนะครับที่สามารถโทรเข้ามาหรือว่าทักไลน์เท่านั้นนะครับเบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันนะครับพี่น้อง 0894064695 นะครับ ID Line พี่น้องเข้าไปเพิ่มใน ID Line แล้วก็ใส่เบอร์โทรผมเข้าไปได้เลยนะครับสำหรับท่านที่สนใจสินค้านะครับพี่น้องที่หายไปนะครับที่หายไป 2 อาทิตย์นะครับไม่ได้ลง ขายสินค้าเลยนะครับอันนี้พอดี เกิดอุบัติเหตุนิดหน่อยนะพี่น้องนะครับมีปัญหาเรื่องสุขภาพนะครับตอนนี้ก็ยังรักษาตัวอยู่นะครับผมยังรักษาตัวอยู่นะครับก็อาจจะ ชิ้นใหญ่ๆนะครับอาจจะยังไม่ถนัดนะครับพี่น้องนะครับอันนี้ก็เอาสินค้านะครับมาให้พี่น้องได้รับชมกันก่อนนะครับผมจะได้ไม่ลืมกันนะครับพี่น้องส่วนท่านไหนยังต้องการที่จะซื้อตู้ลำโพงนะครับก็ แนะนำที่ท่านที่สามารถเข้ามาที่ร้านได้ก่อนนะครับเพราะว่าช่วงนี้นะครับยัง ไม่สามารถที่จะยกของหนักได้นะครับพี่น้อง พอดี มีปัญหาสุขภาพนะครับอันนี้ฝากไว้นิดนึงนะครับผมท่านต้องการใช้สินค้าด่วนๆนะครับพี่น้องนะครับผมก็พอเริ่มดีขึ้นก็จะรีบนะครับมา ขายสินค้านะครับชิ้นใหญ่ๆให้พี่น้องนะครับผมท่านไหนต้องการชิ้นใหญ่นะครับช่วงนี้ขอท่านที่เข้ามารับเองได้ก่อนนะครับผม วันนี้นะครับผมมาเริ่มกับสินค้าตัวแรกกันเลยนะครับพี่น้องเริ่มจากไมค์ลอยนะครับพี่น้องไมค์ลอยนะครับ XM 2000 Plus นะครับ XM 2000 Plus นะครับผม by X 10 Mix นะครับพี่น้องนี่ครับตัวนี้เป็นคลื่นใหม่นะครับเป็นคลื่นใหม่ที่กสทช.กำหนดมาเลยพี่น้องนะครับ นี่ครับผมสภาพสวยๆนะครับผมใช้งานได้ปกตินะครับทั้งสองตัวนะครับสัญญาณไม่หลุดนะครับผมตัวใหม่นะครับนี่ครับให้พี่น้องดู สภาพใหม่นะครับ สภาพสวยอยู่เด้อพี่น้องนี่นะครับพร้อมใช้งานนะครับผมตัวนี้เป็นคลื่นใหม่นะครับใช้งานได้ปกตินะครับผมตัวใหม่สภาพตามนี้เลยพี่น้องนะครับ 1,800 บาทนะครับพร้อมจัดส่งนะครับ 1,800 บาทพร้อมจัดส่งนะครับผมสำหรับไมค์ลอยนะครับผมแล้วก็มาที่ power amp นะครับผม Walk นะครับ Walk 15นะครับตัวนี้ก็สภาพสวยพี่น้องมาเยี่ยมนะครับ Walk 15นะครับนี่ครับ ตัวนี้18นิ้วได้เลยข้างละ 3-4 ดอกนะครับพี่น้อง เดี๋ยวให้พี่น้องดูกันชัดๆนะครับ นี่ครับ นะครับผมสภาพเดิมๆพี่น้องสวยๆเลยนะครับ 18 นิ้วนะครับผมข้างละ 3-4 ดอกได้สบายๆนะครับ Walk 15 นะครับผมเป็น Power Amp Switching นะครับผมน้ำหนักเบานะครับท่านใดหาอยู่นะครับ 12,500 บาทนะครับพร้อมจัดส่งนะครับ 12,500 บาทนะครับผมพร้อมจัดส่งนะครับแล้วก็มาที่ rack นะครับผม rack compact นะครับขนาด 3U นะครับ 3U ลึก 21 นิ้วนะครับ 3U ลึก 21 นิ้วนะครับท่านใดหาอยู่เด้อนะครับผมสภาพใหม่เอี่ยมนะครับสภาพใหม่เอี่ยมเลยนะครับเป็นของยี่ห้อ Compact นะครับสีสวยนะครับไม่มีตำหนิใดๆทั้งสิ้นนะครับสภาพใหม่เอี่ยมเลยตัวนี้ 2,800 บาทนะครับพร้อมจัดส่งนะครับ 2,800 บาทนะครับพร้อมจัดส่งทั่วไทยนะครับแล้วก็มาที่มิกเซอร์นะครับผมมิกเซอร์ Sound Base นะครับตัวนี้เป็นตัวใหม่ล่าสุดนะครับของ Sound Base นะครับเป็นรุ่น MGP 6X นะครับ MGP 6X นะครับตัวนี้สามารถเชื่อมต่อบลูทูธได้นะครับเชื่อมต่อบลูทูธได้นะครับเอฟเฟกต์16 โปรแกรมนะครับตัวนี้นะครับผม สภาพสวยๆนะครับมาพร้อม rack พี่น้องนะครับมาพร้อม rack เลยนะครับ rack เป็น rack compact นะครับนี่ครับ rack compact นะครับสวยๆนะครับตัวนี้ก็สภาพใหม่เอี่ยมเหมือนกันพี่น้องนะครับ rack compact นะครับท่านไหนหาอยู่เด้อ mix พร้อม rack นะครับพี่น้อง 4,800 บาทนะครับพร้อมจัดส่งนะครับ mix พร้อม rack นะครับ 4,800 บาทนะครับพร้อมจัดส่งเลยนะครับท่านไหนหาอยู่นะครับไม่ควรพลาดเด้อพี่น้องแล้วก็ power amp นะครับวันนี้เดี๋ยวมีราคาพิเศษนะครับหลายๆตัวนะครับเดี๋ยวลดราคาพี่น้องแบ่งปันพี่น้องไปใช้งานนะครับผม MG นะครับพี่น้อง power amp นะครับผม MG นะครับ MG Sound นะครับนี่ครับสภาพสีสวยนะครับหม้อแปลง2ลูกนะครับใหญ่ๆตัวนี้ 18 นิ้วได้ค่าเรา2ดอกนะครับท่านใดหาอยู่นะครับตัวนี้ 7,500 บาทนะครับพร้อมส่งนะครับ 7,500 บาทนะครับพร้อมจัดส่งนะครับและก็มาที่ pre cross นะครับผม pre cross สันซาวนะครับ pre cross สันซาวนะครับเป็น pre cross 3ทางนะครับผมสามารถ boost เสียงได้พี่น้องนะครับ เล่น2ทางได้เล่น3ทางได้นะครับสำหรับตัวนี้นะครับมีช่องไมค์นะครับมีช่องไมค์พร้อมเลยนะครับตัวนี้ สภาพสวยนะครับใหม่เอี่ยมนะครับ ให้พี่น้องดูด้านหลังนะครับ นี่ครับผมด้านหลังมีทั้ง jack phone นะครับ RCA และก็ XLR นะครับพี่น้องเป็นรุ่นใหม่นะครับ สามารถต่อสายสัญญาณได้หลายรูปแบบนะครับพี่น้องนะครับท่านไหนหาอยู่นะครับผมคลิปนี้จัดราคาแบ่งปันพี่น้องนะครับผมสันซาวนะครับ SC 2021นะครับผมขายเพียง 3,800 บาทพอนะครับ 3,800 บาท พร้อมจัดส่งเลยพี่น้องนะครับทั่วไทยนะครับแล้วก็มาที่ Power Amp นะครับ Power Amp TOA นะครับรุ่น PA นะครับเป็นโมเดลนะครับ A331M นะครับ A31M นะครับตัวนี้มีช่องไมค์นะครับมีช่องไมค์พร้อมนะครับพี่น้องนะครับมีช่องไมค์ทั้งหมด 3 ช่องนะครับผม นะครับตัวนี้มีเบสนะครับมีแหลมปรับเบสปรับแหลมได้นะครับตัวนี้พิเศษก็คือสามารถ ต่อเข้ากับแบตรถยนต์ได้นะครับ12 โวลต์นะครับสามารถต่อเข้ากับแบตรถยนต์ 12 โวลต์ได้เลยนะครับพี่น้องตัวนี้เหมาะสำหรับรถแห่โฆษณานะครับเหมาะสำหรับใช้ขับ มอนิเตอร์นะครับมอนิเตอร์นะครับ2ใบนะครับขับ horn 1ตูดนะครับ2ดอกได้นะครับสำหรับตัวนี้นะครับนี่ครับสภาพสีสวยพี่น้องนะครับเป็นแบรนด์นอกนะครับผมนี่ครับของ TOA นะครับบริษัท วิชัยเทรดดิ้งจำกัดนะครับนำเข้ามานะครับพี่น้องนี่ครับสภาพสีสวยนะครับใช้งานได้ปกตินะครับผมสำหรับ power mix นะครับ power mix นะครับตัวนี้เป็น power mix หน้าลายนะครับพี่น้องนะครับผมใช้รถแห่โฆษณาได้นะครับผมใช้ขับ horn นะครับผมขับมอนิเตอร์นะครับได้นะครับตัวนี้ท่านใดหาอยู่นะครับผมตัวนี้นะครับผมขายเพียงนะครับผม 1,700 บาทนะครับ 1,700 บาทพร้อมจัดส่งนะครับ 1,700 บาทพร้อมจัดส่งนะครับผมเป็น TOA นะครับผม A31M นะครับผมสภาพสีสวยนะครับแล้วก็มาที่ cross นะครับผม cross 3ทางนะครับ cross 3ทางของยี่ห้อ Toppo นะครับ Toppo Music นะครับตัวนี้สภาพมือหนึ่งเลยพี่น้องนะครับสภาพมือหนึ่งเลยนะครับผมสภาพสวยกิ๊กนะครับพี่น้องนี่ครับเป็นของ Toppo นะครับผมนำเข้าโดยบริษัท AT นะครับนำเข้าโดยบริษัท AT นะครับตัวนี้สภาพมาเอี่ยมเลยพี่น้องนะครับมีสติกเกอร์นะครับมีอะไรครบนะครับตัวนี้นะครับนี่ครับมาเอี่ยมนะครับมาเอี่ยมเลยนะครับท่านใดหาอยู่เด้อพี่น้อง Toppo นะครับ Toppo ตัวนี้จะเป็นรุ่น TXO นะครับ234นะครับผมเสียงดีมากนะครับตัวนี้ท่านใดหาอยู่เด้อ 2,500 บาทนะครับพร้อมจัดส่งนะครับ 2,500 บาทนะครับพร้อมจัดส่งนะครับแล้วก็ cross นะครับ3ทางนะครับ cross 3ทางเป็นของอันโต้นะครับนี่ครับ3ทางอันโต้นะครับนี่ครับสีสวยนะครับตัวนี้เป็นแยกซับวูเฟอร์อิสระนะครับตัวนี้นะครับนี่ครับสีสวยเลยนะครับ นะครับผม นี่ครับผมตัวนี้เสียงดีมากนะครับพี่น้องนะครับตัวนี้ก็ 1,500 บาทนะครับพร้อมจัดส่งนะครับ 1,500 บาทพร้อมจัดส่งนะครับผมสำหรับ cross 3ทางอันโต้นะครับนี่ครับสีสวยนะครับท่านใดหาอยู่เด้อ แล้วก็มาที่ เอฟเฟกนะครับผมเอฟเฟก Behringer นะครับเอฟเฟก Behringer นะครับผมตัวนี้ เป็นเอฟเฟกแท้นะครับผม32โปรแกรมนะครับผมตัวนี้เสียงดีนะครับพี่น้อง นะครับท่านใดหาอยู่เด้อเอฟเฟกนะครับผมอันโตเอฟเฟก Behringer พี่น้องขออภัยนะครับเอฟเฟก Behringer นะครับผมราคาพี่น้องนะครับราคาเพียงนะครับ 1,800 บาทนะครับพร้อมส่งนะครับผมเอฟเฟก Behringer นะครับ 1,800 บาทนะครับพร้อมจะส่งนะครับพี่น้องท่านใดหาอยู่เด้อใช้งานได้ปกตินะครับแล้วก็มาที่คอดิจิตอลนะครับคอดิจิตอลเดี๋ยวให้พี่น้องดูนิดนึงนะครับ คอดิจิตอลนะครับผม Driver Rack PA2 นะครับของ DBX นะครับ เดี๋ยวลองดูนะครับ นี่ครับผมสภาพสวยนะครับตัวนี้ นี่ครับผม อันนี้ไม่แน่ใจว่าเป็นงานของอะไรนะครับผมตอนนี้ Made in China นะครับก็คือถ้าเป็นแท้จะเป็น Made in China นะครับพี่น้อง นะครับผมแต่ตัวนี้ก้ำกึ่งนะครับก้ำกึ่งอันนี้ไม่กล้าการันตีนะครับเพราะว่า ถ้าแท้จะเป็นมหาจักรนะครับเป็นมีโลโก้มหาจักรนะครับแต่ตัวนี้โลโก้แบบนี้ก็ น่าจะเป็นงานดีนะครับผม Made in China นะครับนี่ครับสีสวยนะครับ แท้ก็ Made in China นะครับพี่น้องนะครับ นี่ครับท่านใดหาอยู่นะครับตัวนี้ ราคานะครับพี่น้อง 5,500 บาทนะครับพร้อมส่งนะครับดีคอร์สดิจิตอลนะครับ DBX นะครับผม Diverlac PA2 นะครับผมตัวนี้ 5,500 บาทนะครับตัวนี้สามารถ เล่นผ่านโทรศัพท์ได้เลยนะครับผม Diverlac PA2 นะครับ พี่น้องหาโปรแกรมนะครับแล้วก็ลงในโทรศัพท์เอานะครับพี่น้องนี่ครับ นะครับสภาพสวยๆนะครับท่านไหนหาอยู่เด้อ 5,500 บาทนะครับผมสำหรับคอร์สดิจิตอล Diverlac PA2 นะครับผมแล้วก็ pre แยก sub นะครับผม pre แยก sub นะครับของ Pro Eurotech นะครับตัวนี้สามารถเชื่อมต่อบลูทูธได้นะครับเชื่อมต่อบลูทูธได้เชื่อมต่อ USB ได้นะครับตัวนี้ก็เสียงดีนะครับพี่น้องนี่ครับ สภาพสวยๆเลยนะครับ Pro Eurotech นะครับสติกเกอร์ไม่ขาดนะครับพี่น้องตัวนี้พี่น้องดูนะครับ นี่ครับผมสติกเกอร์ติดอยู่นะครับ นะครับของร้านเทพประสิทธิ์นะครับ นะครับสวยๆนะครับท่านไหนหาอยู่เด้อสำหรับ pre แยก sub นะครับ pre แยก sub ของ Pro Eurotech นะครับนี่ครับสวยๆเลยนะครับผมตัวนี้ก็ 1,500 บาทนะครับพี่น้อง 1,500 บาทนะครับพร้อมจัดส่งนะครับท่านไหนหาอยู่นะครับผมแล้วก็มาที่ Power Amp นะครับผม Honix นะครับ Honix UI 1000 นะครับ Honix UI 1000 นะครับตัวนี้ 4,200 บาทนะครับพร้อมจัดส่งนะครับ 4,200 บาทพร้อมจัดส่งนะครับ18 นิ้วข้างละดอก 12 15 ข้างละ 2 ดอกนะครับผมท่านไหนหาอยู่นะครับแล้วก็มาที่ Power Amp หน้าลายนะครับ Power Amp หน้าลายของ Modify นะครับตัวนี้สามารถเชื่อมต่อบลูทูธได้นะครับผมมี Equalizer ในตัวนะครับมีมอนิเตอร์ในตัวนะครับตัวนี้มี Echo นะครับนี่ครับตามนี้เลยนะครับ ตัวนี้เสียงดีนะครับผมกำลังวัตต์อยู่ที่ 500 วัตต์ RMS นะครับ นะครับสภาพสวยๆนะครับตัวนี้ใหม่เอี่ยมนะครับตัวนี้ของใหม่นะครับอยู่ที่ประมาณไม่12,000ก็ 15,000นะพี่น้องถ้าจำไม่ผิดนะครับ อันนี้มือ2นะครับผมขายแบ่งปันพี่น้องเพียง 7,500 บาทนะครับพร้อมจัดส่งเลยนะครับ 7,500 บาทพร้อมจัดส่งนะครับท่านไหนหาอยู่เด้อนะครับอุปกรณ์นะครับครบเลยนะครับสำหรับตัวนี้ก็คือมีทั้งมอนิเตอร์ในตัวนะครับผมบลูทูธได้นะครับ USB ได้นะครับ Equalizer ในตัวก็คือพี่น้องสามารถใช้ตัวนี้นะครับผมออกงานเล็กๆได้เลยนะครับไม่ว่าจะเป็นงานพูดงานสัมมนานะครับพี่น้องตัวเดียวจบเลยนะครับผมใช้แทนมิกเซอร์ใช้แทน power amp ได้เลยนะครับตัวนี้ ครบจบในตัวเดียวนะครับท่านไหนหาอยู่เด้อนะครับผมราคานะครับผม 7,500 บาทนะครับพร้อมจะส่งทั่วไทยนะครับแล้วก็มาที่ power amp นะครับ power amp ตัวนี้เป็นของแบรนด์โรเยนนะครับพี่น้องเป็นของแบรนด์โรเยนนะครับเป็น power amp หน้าลายนะครับ300 วัตต์นะครับตัวนี้สามารถต่อกับไฟแบตนะครับต่อไฟแบต 24 โวลต์ได้นะครับตัวนี้ก็สภาพที่สวยนะพี่น้องนะครับ เป็นแบรนด์โรเยนนะครับพี่น้องนี่ครับเป็นแบรนด์โรเยนเลยนะครับ นี่ครับผมสภาพสวยกิ๊กเลยนะครับผมด้านหลังก็นี่ครับตามนี้นะครับพี่น้อง สำหรับต่อไฟ 24 โวลต์นะครับผม ตัวนี้ก็สามารถขับ 12 15 ข้างละ 2 ดอกนะครับในกรณีครับ ดอกลำโพงนะครับถ้าในกรณีที่ขับ horn นะครับพี่น้องก็ ใช้ horn 4ตัวได้1ใบนะครับหรือว่า horn 2ตัวได้2ตัวนะครับตัวนี้ นะครับผมมีไมค์มีอะไรครบเรียบร้อยนะครับตัวนี้นะครับ ท่านไหนหาอยู่นะครับตัวนี้ 2,800 บาทนะครับพร้อมจะส่งนะครับ 2,800 บาทพร้อมจะส่งนะครับและก็มาที่ Power Amp Microtech นะครับโมเดล 3600 LX นะครับตัวนี้ พัดลมนะครับผมทำงานตามอุณหภูมินะครับตัวนี้ก็18นิ้วได้ข้างละ2ดอกอิ่มๆเลยพี่น้องนะครับโครงปั๊มข้างละ3นะครับ นี่ครับผมไส้ในแน่นเปี้ยนะครับผมไส้ในเป็น Microtech นะครับ5,000นะครับนี่ครับผมด้านหน้ากล่องจะเป็นรุ่น3,600นะครับแต่ด้านในจะเป็นรุ่น5,000นะครับพี่น้องนี่ครับสภาพสีสวยนะครับท่านไหนหาอยู่นะครับผมคลิปนี้แบ่งปันพี่น้องนะครับแบ่งปันนะครับท่านไหน หาอยู่นะครับผมให้จัดให้ราคาคุ้มๆเลยนะครับคลิปที่แล้วผมขายอยู่ 8,500 เอาคลิปนี้ลดไปเลย 1,000 บาทนะครับเหลือเพียง 7,500 บาทนะครับพร้อมส่งให้เลยนะครับ 7,500 บาทนะครับพร้อมจะส่งนะครับสำหรับ Microtech โมเดล 3,600 LX นะครับผมแล้วก็มาที่ Power Amp นะครับ NPE นะครับ 4,800 นะครับตัวนี้ก็สภาพเดิมๆพี่น้องนะครับสภาพเดิมๆเลยนะครับตัวนี้ 7,500 บาทนะครับพร้อมจัดส่งนะครับ 7,500 บาทนะครับพร้อมจัดส่งนะครับแล้วก็ Thunder Sound นะครับผม T1800 นะครับ Thunder Sound T1800 นะครับตัวนี้ก็18 นิ้วโครงปั๊มนะครับได้อยู่ข้างละ2นะครับโครงหล่อข้างละ1ใบนะครับ12 15ข้างละ2ดอกนะครับขับแรมขับกลางขับเบียดได้นะครับตัวนี้ 5,500 บาทนะครับพร้อมจัดส่งนะครับผมเดิมๆเลยพี่น้องนะครับเดิมๆโรงงานเลยนะครับ 5,500 บาทนะครับพร้อมจัดส่งนะครับแล้วก็มาที่ Power Amp นะครับผม S 500นะครับ Power Amp S 500นะครับตัวนี้เป็น Power Amp ของ Royen นะครับ Royen S 500ไฟเฉียงนะครับพี่น้องนะครับนี่ครับสภาพสีสวยเลยพี่น้องนะครับสีสวยเลยนะครับ ให้พี่น้องดูกันชัดๆนะครับ นะครับ ใช้งานได้ปกตินะครับนี่ครับ นี่ครับผมสภาพน่าจะเดิมๆเลยพี่น้องนะครับเพราะว่าฟิวนะครับฟิวที่มาจากโรงงานนะครับยังอยู่ครบทุกตัวนะครับยังอยู่ครบทุกตัวเลยนะครับท่านไหนสนใจนะครับตัวนี้ 4,800 บาทนะครับพร้อมส่งนะครับ 4,800 บาทนะครับผมพร้อมจะส่งเลยทั่วไทยนะครับแล้วก็มาที่ Power Mix นะครับ Power Mix A1 นะครับตัวนี้เป็นรุ่น KT 104นะครับ A1 KT 104นะครับตัวนี้สามารถเชื่อมต่อบลูทูธได้ในตัวนะครับผมเอฟเฟกต์แท้ 99 โปรแกรมนะครับผม เป็นช่องไมค์ทั้งหมดนะครับตัวนี้จะเป็นช่องไมค์14 ช่องเลยนะครับ นี่ครับผมสีสวยนะครับผมกำลังวัตต์สูงนะครับตัวนี้สามารถเล่นชุด2x2ได้นะครับชุด 2x2 ได้เลยนะครับมีคอไรเซอร์ในตัวนะครับมีบลูทูธนะครับผมใช้งานได้ปกตินะครับ นี่ครับให้พี่น้องดูนะครับผมด้านหลังก็จะเป็น Speakon นะครับ Speakon แบบนี้เลยนะครับ ดูกันชัดๆนะครับ อาจจะ ค่อนข้างหนักนะครับตัวนี้พี่น้องนะครับ นี่ครับ ตามนี้เลยนะครับผมตัวนี้กำลังวัตต์ผมไม่แน่ใจนะครับไม่แน่ใจนะครับ ท่านไหนสนใจก็ทักเข้ามาเดี๋ยวผมหาข้อมูลให้นะครับสำหรับกำลังวัตต์ของตัวนี้นะครับผม A1 นะครับ A1 KT 104นะครับผมตัวนี้น่าจะผ่านการโมนะครับจากค่ายโปรยอตนะครับมาแล้วนะครับพี่น้องพอมีสติกเกอร์ติดอยู่นะครับพี่น้องค่ายนี้มั่นใจได้เลยนะครับผมน่าจะเสียง ใสขึ้นพุ่งขึ้นนะครับผมแล้วก็ ให้ อัปเกรดนะครับคุณภาพนะครับขึ้นมาแล้วนะครับโดย ค่ายโปรยอสนะครับพี่น้องท่านใดหาอยู่นะครับตัวนี้ ขายเพียงนะครับขายเพียง 5,500 บาทนะครับพร้อมส่งนะครับ 5,500 บาทนะครับพร้อมจะส่งเลยนะครับสภาพสวยๆใช้งานได้ปกติทุกช่องนะครับผมเอฟเฟกต์ออกนะครับออกครบเลยนะครับ บลูทูธใช้ได้นะครับ USB ใช้ได้นะครับ Equalizer ก็ใช้ได้ปกตินะครับพี่น้องท่านใดหาอยู่เด้อ เล่นชุด2x2ได้เลยนะครับผมสำหรับมิกเซอร์ A1 นะครับ KT 104นะครับแล้วก็มาที่ Power Mix อีกหนึ่งตัวนะครับผมตัวนี้เป็น Power Mix แบรนด์เดี๋ยวขออนุญาตดูแป๊บนึงนะครับ Yamaha นะครับ Yamaha PHY นะครับ8 USB นะครับตัวนี้ก็มีบลูทูธในตัวนะครับมีบลูทูธในตัว USB ได้ SD card ได้นะครับตัวนี้ Effect อยู่ที่ 16 โปรแกรมนะครับ Effect 16 โปรแกรมนะครับ Equalizer 2 ชั้นนะครับ Equalizer 2 ชั้นนะครับนี่ครับสีสวยเลยพี่น้องนะครับ นะครับตัวนี้สภาพใหม่เอี่ยมนะครับสภาพใหม่เอี่ยมเลย นะครับผมสวยกิ๊กเลยพี่น้องนะครับเดี๋ยวผมให้ดูด้านหลังชัดๆนะครับ นี่ครับผมด้านหลังนะครับ ครับตัวนี้นะครับกำลังวัตต์นะครับกำลังวัตต์ถ้าอ้างอิงตามที่นะครับผมบริษัทเขียนมาก็อยู่ที่2คูณ850 วัตต์นะครับ2คูณ850 วัตต์นะครับน่าจะเป็นวัตต์ที่ 4 โอห์มนะครับก็คือ สามารถนะครับผมขับชุด 18 นิ้วนะครับ2คูณ2หรือว่า 15 นิ้ว2คูณ2ได้สบายๆนะครับรับงานเล็กๆได้เลยพี่น้องนะครับผมท่านใดสนใจนะครับผมออกงานอีเวนต์นะครับตัวนี้ใช้ได้เลยนะครับตัวนี้ก็สภาพสวยๆสภาพมือหนึ่งเลยนะครับตัวนี้ก็ขายเพียง 5,500 บาทนะครับ 5,500 บาทนะครับพี่น้องส่วนตู้ลำโพงนะครับช่วงนี้นะครับผมขอเวลานะครับ พักฟื้นร่างกายอีกนิดนึงนะพี่น้องนะครับเดี๋ยวร่างกายพร้อมเมื่อไหร่เดี๋ยวผมจะ นำมาเสนอพี่น้องนะครับก็ส่งได้ปกตินะครับแต่ว่าช่วงนี้ขอนิดนึงนะครับพี่น้องนะครับผมเป็นช่วงรักษาตัวอยู่นะครับผมก็นี่ครับ ตู้ก็เหลือเยอะนะครับพี่น้องนะครับนี่ครับตัวนี้ก็ใบละ 2,500 นะครับเป็นตู้แฝดนะครับผมของ Markwell นะครับผมส่วนตัวนี้เป็นตู้เรียวนะครับเป็น 18 นิ้วนะครับ18 นิ้ว105 นิ้วนะครับแม่เหล็กตัวใหญ่เลยท่านไหนอยากเห็นรูปเพิ่มเติมก็ทักเข้ามาได้นะครับส่วนตัวด้านบนนะครับผมจะเป็น8 นิ้วนะครับ2คูณ1นะครับตัวนี้ก็ใบละ 2,700 บาทพร้อมส่งนะครับเป็นดอกเดิมๆเลยนะครับของ NPE โครงรอนะครับผมแหลมจรวดนะครับตัวนี้ท่านไหนสนใจเด้อแล้วก็ตู้ NPE นะครับตู้ NPE 12 นิ้วนะครับ NPE 12 นิ้วนี่ครับ นี่ครับสีสวยเลยนะครับ NPE 12 นิ้วนะครับนี่ครับ ตัวนี้ก็ ใบละ 1,500 บาทนะครับพร้อมส่งนะครับใบละ 1,500 บาทพร้อมส่งนะครับไม้เป็นไม้ MDF นะครับดอกเป็นดอกเดิมๆเลยพี่น้องนะครับนี่ครับดอกเดิมๆนะครับไม่เคยซ่อมนะครับส่วนตู้ JBL นะครับตัวนี้ก็น่าจะส่งให้ได้อยู่พี่น้องนะครับท่านใดหาอยู่ก็ใบละ 1,800 บาทนะครับพร้อมส่งนะครับตู้ JBL นะครับผมเป็นตู้ J เล็กนะครับเป็น J บินเล็กนะครับนี่ครับ นี่ครับสวยๆเลยพี่น้องนะครับตัวนี้ก็ใบละ 1,800 บาทนะครับพร้อมจัดส่งนะครับท่านไหนเข้ามารับเองนะครับตัวนี้ 1,500 บาทนะครับแล้วก็ตู้ F1 นะครับตัวนี้ก็ใบละ 1,500 บาทนะครับขอท่านที่เข้ามารับเองได้นะครับแล้วก็ตู้ อันนี้ไม่แน่ใจของแบรนด์ไหนนะครับตัวนี้จะติดเป็น TA มานะครับพี่น้องก็ใบละ 1,500 บาทนะครับผมตู้ แล้วก็ ตู้ผีเสื้อนะครับผีเสื้อนะครับนี่ครับสีสวย นะครับดามาสวยเสียงดีเลยนะครับตัวนี้ก็ท่านไหนนะครับเข้ามารับเองก็ เอาแค่คู่ละ 2,500 พอพี่น้องนะครับแบ่งปันไปใช้งานนะครับคู่ละ 2,500 พอนะครับผมส่วนตู้ข้างนอกก็มีเยอะนะพี่น้องเดี๋ยวผมอาจจะ แพนให้พี่น้องดูนะครับผมอาจจะไม่ทั่วถึงเท่าไหร่นะครับก็ มีตู้เทอร์โบนะครับเทอร์โบฝาบนมี2ใบนะครับใบละ 1,500 บาทนะครับเป็นขอบเหล็กพี่น้องนี่ครับเทอร์โบฝาบนเป็นขอบเหล็กนะครับใบละ 1,500 บาทนะครับเทอร์โบฝาหลังนะครับตัวนี้มุมพลาสติกนะครับเป็นฝาหลังมุมพลาสติกเทอร์โบเหมือนกันก็ใบละ 1,500 บาทนะครับผมก็มีตู้ B พัน ตู้ B พันตู้มีหลายตัวพี่น้องนะครับต้อง เข้ามาดูเด้อพี่น้องนะครับ แล้วก็ ตู้พร้อมใช้งานนะครับ12 นิ้วตัวนี้ผมยังไม่ได้เช็คอันนี้ขอเวลานิดนึงนะครับผมแล้วก็ตู้15 นิ้วนะครับ15 นิ้วพร้อมดอกนะครับค่าย WSS นะครับตัวนี้เดี๋ยวผมแกะดอกดูก่อนนะครับเดี๋ยวพี่น้องเดี๋ยวจะมาเช็คให้พี่น้องดูนะครับแล้วก็ ตู้ โนเนมนะครับตู้โนเนมช่างแม็กเด้อพี่น้องนี่มีทั้งหมดนะครับมีทั้งหมด8ใบนะครับนี่ครับมีทั้งหมด8ใบนะครับตัวนี้คุมไว้อยู่นะครับตัวนี้เป็นตู้เปล่านะครับเป็นตู้เปล่าทั้งหมดนะครับดอกลำโพงขายไปแล้วนะครับตู้โนเนมตัวท็อปพี่น้องนะครับตู้เนมตัวท็อปนะครับผมนี่ครับขอบเหล็กหูจับเหล็กนะครับผมตัวนี้ ทางช่างแม็กนะครับจะขายอยู่ที่ใบละ 4,000 บาทถ้าเป็นมือหนึ่งนะครับใบละ 4,000 บาทนะครับเป็นมือหนึ่งเพราะตัวนี้จะเป็นรุ่นท็อปสุดเลยนะครับเป็นรุ่นท็อปสุดเลยนะครับไม้อัดแท้ตาภูเขาเดี๋ยวให้พี่น้องดูนะครับ นี่ครับผมตามนี้เลยนะครับสีสวยนะครับ นี่ครับ สีสวยนะครับ ตัวนี้พี่น้องไม่ต้องรอนะครับพี่น้องไม่ต้องรอนะครับสามารถเข้ามาซื้อที่ร้านได้เลยนะครับพี่น้องถ้าไปสั่งนะครับสั่งประกอบก็น่าจะไม่ต่ำกว่า15วันหรือ1เดือนนะครับตัวนี้ ขายต่ำกว่าราคามือหนึ่งนะครับผม 1,000 บาทนะครับพี่น้องตัวนี้ใบละ 3,000 บาทนะครับขอท่านที่เข้ามารับเองได้นะครับก็หรือท่านไหนจะเหมา8ใบนะครับผมมีราคาพิเศษให้นะครับทักมาคุยหลังไมค์ได้4ใบก็มีราคาพิเศษให้นะครับผมถ้า รับ2ใบนะครับผมใบละ 3,000 บาทนะครับพี่น้อง4ใบขึ้นไปมีราคาพิเศษนะครับพี่น้องทักเข้ามาได้แล้วก็ตู้เทอร์โบนะครับเทอร์โบ18นิ้วนะครับตู้เทอร์โบ18นิ้วมีทั้งหมด2ใบนะครับมีทั้งหมด2ใบนี่ครับ ตัวนี้เป็นขอบเหล็กนะครับตัวบนจะไม่มีขอบเหล็กนะพี่น้องก็จะมีตำหนินะครับตรงมุมนิดหน่อยนะครับนิดหน่อยนะครับท่านไหนไม่ซีเรียสนะครับตัวนี้ก็ แบ่งปันเลยนะครับแบ่งปันเลยนะครับผมท่านไหนเข้ามารับเองนะครับผมขายให้เพียง2ใบนี้นะครับเทอร์โบ2ใบนี้รับเองนะครับพี่น้องนะครับเข้ามารับเอง คู่นี้ 2,500 บาทนะครับผมราคานี้ไม่ลดแล้วนะครับพี่น้องขายถูกมากๆนะครับผมไม้อัดแท้20 มิลนะครับ ขอท่านที่เข้ามารับเองได้เท่านั้นนะครับตำหนิก็จะมีนิดหน่อยนะครับและก็ตู้เทอร์โบ21 นิ้วเอกซาวนะครับเทอร์โบ21 นิ้วนะครับของค่ายเอกซาวนะครับผมตัวนี้ก็ ตามสภาพพี่น้องนะครับผมไม้อัด ยังใช้งานได้ดีอยู่นะครับยังใช้งานได้ดีอยู่นะครับเป็นขอบเหล็กนะครับตู้นี้ถอดลงจากรถแห่นะพี่น้องนะครับ นะครับผมสภาพไม้อัดนะครับ ก็คือก็จะมีตำหนินิดหน่อยนะพี่น้องตำหนินิดหน่อยนะครับก็ตามนี้นะครับตำหนินิดๆหน่อยๆนะครับ ก็คือ ถ้าให้นะครับ บอกเปอร์เซ็นต์นะครับเปอร์เซ็นต์ของตู้ก็น่าจะอยู่ที่ ไม่ต่ำกว่า 70% ขึ้นนะครับ 70% ขึ้นนะครับยังไม่มีตรงไหนที่บวมที่ผุนะครับผมแต่ก็จะมีตำหนิเล็กๆน้อยๆนะพี่น้องลองเข้ามาดูนะครับตัวนี้ ผมแบ่งปันพี่น้องด้วยกันนะครับผม21นิ้วเอกซาวนะครับตู้มีแบรนด์ตู้มีค่ายนะครับขายถูกๆพี่น้องนะครับผมรับเองนะครับผมรับเองใบละ 1,500 บาทพอนะครับรับเองใบละ 1,500 บาทนะครับผมราคานี้ไม่ลดเด้อ21นิ้วเอกซาวนะครับนี่ครับให้พี่น้องดูนะครับ นี่ครับสีสวยเลยนะครับท่านไหนหาอยู่เด้อ สำหรับตัวนี้นะครับและก็ตู้ แฝดนะครับตู้แฝดโอเดอร์4นะครับตัวนี้ก็ท่านไหนมารับเองอันนี้ผมมีเหลือแค่ใบเดียวนะครับผมเอาแค่ใบละ 1,000 บาทพอนะครับผมแล้วก็ตู้ F Horn นะครับตู้ F Horn นะครับตัวนี้ นะครับตู้ F Horn นะครับผม ตู้ F Horn ตัวนี้นะครับตัวนี้ก็ถ้าท่านไหนจะรับนะครับท่านไหนเข้ามารับเองได้ตัวนี้ผมขอแค่ คู่ละ 1,500 บาทพอนะครับคู่ละ 1,500 บาทพอนะครับเป็นไม้อัดแท้20 มิลนะครับขอบเหล็กเลยนะครับตู้ F Horn สีสวยนะครับคู่ละ 1,500 นะพี่น้องหาที่ไหนไม่ได้แล้วนะครับแล้วก็อย่างพวกนี้ครับมอนิเตอร์นะครับมอนิเตอร์15 นิ้วนะครับมอนิเตอร์15 นิ้วนะครับท่านไหนต้องการเอาไปใช้งานนะครับผมก็3ใบนี้เอาไปเลย500 บาทนะครับพี่น้องแบ่งปันนะครับอันนี้ช่วงนี้ขอท่านที่เข้ามารับเองได้เด้อพี่น้องสำหรับตู้ลำโพงนะครับว่าตอนนี้ยังยกของหนักไม่ได้นะครับยกของหนักไม่ได้นะครับ อันนี้ก็ ขออภัยนะครับที่ไม่สะดวกนะครับพี่น้องส่วนตู้12 นิ้วตัวนี้นะครับ12 นิ้วนะครับ2คูณ1นะครับ12 นิ้ว2คูณ1ตัวนี้ก็ท่านไหนเข้ามารับเองนะครับมี2ใบนะครับก็คู่ละ 1,500 นะครับคู่ละ 1,500 พอนะครับตัวนี้มีตะแกรงนะครับมีหน้าผ้านะครับเป็นหน้าผ้านะครับสีสวยนะครับตัวนี้นะครับไม่ผุไม่บวมนะครับ นะครับสภาพใหม่อยู่นะครับตัวนี้คู่ละ 1,500 พอนะครับท่านไหนหาอยู่เด้อสำหรับตัวนี้ ส่วนฮอนนะครับฮอนมีตูดอยู่นะครับพี่น้องเดี๋ยว ขออนุญาตนะครับเช็คนิดนึงนะครับเดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวผมจะมาแจ้งแล้วกันนะครับผมสำหรับตัวอื่นนะครับสำหรับวันนี้ก็เอาแค่นี้พอนะครับผม ท่านไหนสนใจตัวไหนก็สามารถโทรแล้วก็ เข้ามาพูดคุยกันได้เด้อพี่น้องนะครับผมเน้นโทรแล้วก็ไลน์เท่านั้นนะครับผมขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมและก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับผม